วันนี้อยากทำเมนูอะไร โชว์ฝีมือให้เต็มที่เลยนะ แต่ขอเน้นเป็นเมนูสำหรับคนป่วย
ถ้าเมนูคนป่วยก็ต้องเป็นข้าวต้มกับแกงจืด แต่ว่าเฮียไม่สบายเหรอ
ใครบอกล่ะพูดมากจังนะเรา
มันต้องมีอะไรแน่ๆบอกมาเลยนะเฮียว่ามีอะไรอ่ะ
รีบทำกับข้าวให้เสร็จ แล้วเอาขึ้นไปให้เฮียที่ห้องด้วย โอเคไหม
น่าสงสัยแฮะ
ชื่อมินตยาเหรอ ชื่อเพราะจัง กำลังฝันอยู่หรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ คุณแค่ฝันร้าย
นาย
ผมชื่อระพิน
แล้วเสื้อผ้าฉันอยู่ที่ไหน นายทำอะไรฉันหรือเปล่า นี่นายทำอะไรฉันหรือเปล่า
ลิฟต์เยอะจัง เพิ่งฟื้นนะเนี่ย
หลบไป อย่าเข้ามานะ ถ้านายเข้ามาฉันเอานายตายแน่
ใจเย็นๆนะคุณ ผมแค่พาคุณมาพักฟื้น ถ้าจะจับคุณ ผมจับไปนานแล้ว ผมไม่พามาบ้านผมหรอก
นี่บ้านคุณเหรอ
ข้าวต้มหมูกับแกงจืดร้อนๆมาแล้วจ้า
เฮ้ย เธอเองเหรอใหญ่คนไร้มารยาท
นี่เฮียให้ฉันทำกับข้าวมาให้ผู้หญิงคนนี้เหรอ
ทำมาฉันก็ไม่กินหรอกไม่รู้ว่าในนั้นมียาพิษหรือเปล่า
พูดเกินไปปะ
พิมพ์ พี่ว่าออกไปรอข้างนอกก่อนดีกว่า กินสักหน่อยเดี๋ยวคุณ
ฉันไม่หิว
ไม่มียาพิษหรอกนะ ไม่เชื่อผมเหรอ ดูนี่ อุ๊ย
เออเดี๋ยวฉันกินเองวางไว้ตรงนี้แหละ
โอเค
ไป
กินด้วยนะคุณ
รู้แล้วไป
สุขใจเหลือล้นได้ทำความดี
โทษทีนะที่วันนี้ต้องมาขับรถให้เฮีย
เฮียนึกยังไงต้องให้น้องไปเป็นเบให้ผู้หญิงคนนั้น
ถือว่าช่วยราชการก็แล้วกัน คิดมาก
แต่แม่นั่นพูดจาไม่น่ารัก พิมพ์ไม่ชอบ
เอาหน้า ดูดูไปก่อน อย่าเพิ่งไปว่าเขาอย่างนั้น
ก็ได้ เฮีย เป็นไงมาไงทำไมถึงพาผู้หญิงคนนี้มานอนที่บ้านได้
เธอเกี่ยวพันกับคดีที่พี่ทำอยู่ เอาไว้วันหลังพี่เล่าให้ฟัง ในที่สุดก็ยอมกิน ท่าทางจะหิวมาก
นี่เฮีย คิดอะไรกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า อึกอักแบบนี้ แสดงว่าชัวร์ใช่ไหมเฮีย
ก็
น่าเฮีย บอกน้องมาเถอะรับรองว่าจะรูดซิปปากให้สนิท
งั้นเหยียบไว้เลยนะ คือฉันรู้สึกแปลกๆกับผู้หญิงคนนี้
แปลกยังไงหรอ แปลกแบบอยู่ใกล้แล้วใจสั่นแล้ว
ประมาณนั้น แต่ฉันไหว้ล่ะ ห้ามไปบอกใครเด็ดขาด ผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ในแก๊งค้ายาเสพติดไร้สัญชาติ
รู้แล้วนะไม่บอกใครหรอก บางที อาจจะไม่ได้มีแค่เฮียคนเดียว ที่รู้สึกแปลกๆกับคนที่ไม่ควรรู้สึก
หมายความว่าไงยายพิมพ์
ฉันก็แค่พูดลอยๆดูภาพวงจรปิดไปเลยเฮีย ดูสิ